JK โน สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โน ก็ต้องมีบ้านสวยๆ มานำเสนอให้รับชมกันเหมือนทุกวันเลย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนหน้าช่องไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสาร เกี่ยวกับบ้านและที่ดินจากช่องของเรานะคะ แปลงนี้นะคะ พื้นที่ขนาด สองร้อย ตารางวาค่ะทุกท่าน พร้อมบ้านเดี่ยวนะคะ ตำบลมาบไผ่ บ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะคะ เนื้อที่เหลือไว้เยอะมากเลยค่ะ สามารถทำประโยชน์ใช้สอยอย่างอื่นได้สบายเลยนะคะ จะต่อเติม จะปลูกบ้านเพิ่ม หรือจะลงสวนเพื่อบรรยากาศที่ร่มรื่น ลงไม้ดอก ไม้ประดับเพื่อบรรยากาศที่สวยงาม ก็สามารถทำได้ตามความสะดวกเลยทีเดียวนะคะ เนื้อที่เหลือเยอะมากค่ะ ตั้งอยู่ในชุมชนนะคะ มีหมู่บ้านจัดสรรด้วยค่ะ ในพื้นที่ใกล้เคียง อยู่ใกล้ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ ใกล้วัดหนองแฟบ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายค่ะ ตัวบ้านพร้อมเข้าพักอาศัยนะคะ เนื้อที่ขนาด สองร้อย ตารางวาค่ะ สนใจโทรคุยกันได้นะคะ มีเบอร์ติดต่อผู้ขายไว้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ ซึ่งราคาทางด้านผู้ขายก็ลงราคาไว้เพียงเลขสาม ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสามล้านหรือเปล่านะคะ สนใจลองโทรกันดูค่ะ ใครรู้ราคาแล้วนะคะ คอมเมนต์แจ้งกันไว้หน่อยนะคะ แอดก็เห็นบ้านสวยๆ ทำเลบรรยากาศเหมาะสำหรับการอยู่อาศัย เลยนำมาเสนอให้ชมกัน ข้อมูลก็ขาดตกบกพร่องไปบ้างก็ขออภัยกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ